สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ที่มาขึ้นปลาสุมงให้เบิ่งนะครับเนาะ <laughs> ครับ โตเบ้อเร่อเลยพี่น้อง ทั้งใหญ่ นั่นแหละครับ
ตัวเท่าพี่สี ว้า
พี่น้อง ตัวน้อยตัวนี้พี่น้องผมอุ้มกับพ่อแกน <laughs> นี่ครับ มาพี่น้องมา มัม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  จุ๋ย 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 พี่น้อง <laughs> อะหยอกเล่นเฉยๆนะพี่น้องนะ อะจุ๋ย อะจุ๋ย นี่ครับ ไงก็ครับ ไงครับ <laughs> นี่ครับ ไงก็ผู้หญิงซีเหมือนพี่น้องเอ้ย หมดแล้วครับ 50 กิโลพี่น้องตัวเนี้ย หมดแล้ว นั่นแหละครับ โอ้ ไอ้หยอกเล่นชื่อๆพี่น้อง ไอ้หยอกเล่นชื่อๆครับผม ครับผม กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่ซีแล้วนะครับ อะเอ๋ย ไงครับ ไงครับ รวมกันจะบ่แกนพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ไงครับ ไงแน่ พุ่นน่ะ เอาครับนะ มาขึ้นปาดปลาพ่อใหญ่ซีครับ ใหญ่ทั้งใหญ่ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่ซีนะครับผม ว้า ครับ ไปครับ ไปขึ้นปลากับพ่อใหญ่ซี เออ ไงโคตรหนัก โอ้ย ครับ คลิปขึ้นปลาหรรษาพี่น้องเอ้ย ขำๆนะครับเนาะ ก่อนเข้างานตอนเย็น <laughs> ครับ เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อไปนะครับเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้แหละครับเนาะ พ่อใหญ่ซีจะไปขึ้นปลาครับ คำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย